ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าเอาตาน้อยมานะพอไปว่าอย่างไกลแท้
จ้า เดี๋ยวหนูไปเอาไฮเดอร์แม่จี้เฮ็ดหยัง
ตาน้อยมาไว้ทีนี้
โอเคค่ะ แม่กินโอวัลติน แม่กินโอวัลตินกับ FC ค่ะนี่ค่ะ กินโอวัลตินแต่ตอนเช้า กับข้าวก็จะมีลวกผักกันจอง แจ่วแล้วก็ไข่ค่ะพี่น้อง
เลี้ยงไร
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินผักกันจองลวกน้ำกัน
เลี้ยงไรเหรอที่ไหนนะต้นเลยไร
จ้า ก็แม่ภูมิพันธ์กำลังจะกินข้าวค่ะ มะเขือเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ กินกับน้ำพริก มะเขือน้องเต็นใจเนี่ยอร่อยอร่อยมะเขือ เล็กๆเนี่ยค่ะ อร่อย
จ้า
<laughs>
เจริญเจริญนะ คิดเงินได้เงิน
สาธุแม่พูด
คิดทองให้ได้ทอง
มะเขือเก็บสดๆมาจากนา น้องเตือนใจค่ะ FC ค่ะแซ่บแซ่บ
อุ้ย
แม่ขา
เสียดีก็กินได้กินดี
แม่เอิ้น FC กินข้าวนะค่ะ
เอ็นอย่างเพียง
FC กินข้าวแหน่
เธอก็เอ็นคนเพียง
แน่เพื่อนก็แม่ก็ต้องเอิ้นนะเนาะ หนูมักด้วยแม่ คำละหน่วย
เอ็กซีเอ็กซีเอ้ยมากินข้าวนำคุณยายเด้อจ้า
กินกับหยังจ้า
มา ตำแจ่ว ต้มผักต้มไข่มามามา บ่อดบ่อยาก
<laughs> บ่อดบ่อยากติแม่
บ่อดหรอกก็บ่อยากพร้อม
เออแม่นมันมา มากินด้วยกันนะคะ แม่ชอบกินข้าวเหนียวค่ะ พูดนะ โอ้ยจำแจวคำเข่าคำใหญ่ๆ <laughs> เผ็ดแล้วแม่ <laughs> แม่เป็นไรคะ
เผ็ดจะตายอยู่แล้ว
<laughs> เผ็ดจะตายอยู่แล้วฝีมือลูกเขยค่ะฝีมือคุณสำลิด ตำแจวเผ็ดจะตายอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวหนูจะบอกให้คุณฤทธิ์คุณสำลิดลดพริกให้นะคะ เผ็ดจะตายอยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้า